ครับ สวัสดีครับผม มาพบมาพ้อกับช่างบ้านนอกออกหาเลาะนะครับ สิพาท่านผู้ชมมายามเอ่อกะล่อนเอียนเนาะครับ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดจากบังโดยอย่างใดนะครับ เอากะล่อนน้ำมันมา มาเฮ็ดใส่เอียนครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันครับว่ามันสิหมานบ่ ครับเอ่อหลังหนึ่งอยู่นี่เนาะครับเนาะ <coughs> ใส่เหยื่อหอยเชอรี่ครับ สภาพไม้หกครับ ครับก็ใส่ไว้จั่งซี้เนาะครับเนาะนี่ เป็นอ่า แกลลอนน้ำมันครับ <coughs> ประมาณยี่สิบลิตรครับ ยกเบิ่งก่อนครับหมานบ่ เฮ้ยถืออยู่ตัวพี่น้องดินเหรอครับ ดินอยู่ดินอยู่ ถืออยู่ครับบ่ฮู้ว่าจักโตเนาะครับเนาะ อ้าวได้พัดครับได้พัด ดินอยู่ครับ ดินอยู่ครับมาลุ้นกันครับว่า ครับ ครับมาลุ้นกันครับ ว่ามันสิถือจักโตเนาะครับเนาะ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อืดเข้ามาเข้ามามา ครับโอ้แต้มสวยครับแต้มสวย ได้ผลครับได้ผล เฮ็ดไปเล่นๆครับ ครับก็สิเอาไปใส่ไว้บนเก่าแล้วครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่นก็สิมาเบิ่งอีกรอบนึงเนาะครับเนาะ ค่อยย้ายครับ ครับก็หลังจากเอ่อย่ามแงบกบเนาะครับสี่หลังบ่ถือเนาะ ก็สิพามายามอ่า จักสิว่าเอื้นว่าอิหยังเนาะครับเนาะ ก็ เอาถังน้ำมันครับเอาถังน้ำมันมา มาเฮ็ดใส่เอียนเนาะครับเนาะ เฮ็ดใส่เอียนแบบนี้ครับ ครับมาลองเบิ่งเลยครับว่ามันสิคือบ่มันสิหมานอิหยังพอโตบ่ครับ หมานบ่น้อนี่เนาะสิได้หยัง เมื่อบานพอโตบ่นี่ หึ หึดินอยู่พี่น้อง อ่ะมาลุ้นกันครับว่ามันสิแม่นบ่ นี่ครับมันเป็นลักษณะนี้เนาะครับเนาะ เอาไว้ใส่เอียนครับ ครับมาลุ้นกันครับว่ามันสิหมานบ่ครับ ครับลุ้นกันเลยครับ ว่ามันสิแม่นบ่เนาะ แม่นกับแม่นกับโตบ่ใหญ่ครับครับ โอ้ถือตัวหนึ่งครับพี่น้อง บ่ใหญ่ครับ ทางออกก็มีอยู่ครับนี่ ออกแล้วออกแล้ว อือ ตัวหนึ่งครับสวยๆ ครับนี่ครับเดี๋ยวตัวหนึ่งครับ อู้ครับ ครับเก็บก่อนนะครับ